โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมมา อยู่กับ NARUTO X Naruto Ninja Storm นะครับผมมาเนื้อเรื่องพิเศษนะครับผมตามสัญญาที่เคยเรียกไว้ว่าเราจะต้องกลับมาเล่นเกมนี้กันนะครับผมเพราะว่าเนื้อเรื่องพิเศษเรายังไม่ได้เล่นเลยนะเพราะเราเล่นเนื้อเรื่องไอ้ที่ว่าเป็น ประวัติศาสตร์นินจาไปนั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้เรามาเล่นตัวภาคลูกเขามั่งดีกว่านะครับผมไปจะสนุกแค่ไหนไปดูในเกมเลยครับ ต้นฉบับ
世界は戦いを欲している。
โลกต้องการการต่อสู้
かかれ！
เข้ามาเลย
傷つけ、
เอาละผม
血を流し、
อันนี้คือเป็นการสงครามนินจาครั้งอดีตนะครับผมที่เหล่านินจาแข่งแย่งชิงดีกันนะครับผม
感情をぶつける時代こそ、諸君らが諸君らであることを証明できる唯一の時間である。
สร้างโดย
しかし、
แต่อย่างที่ทุกคนรู้
皆も知っているように、現在の世界は、
โลกในปัจจุบันดำรงอยู่ได้โดย
つながりや絆といった愚かな考えをもとに成り立っている。
หลักฐานความคิดอันโง่เขลา
それらは、
เรียกได้ว่ามันประกอบด้วยวิถีทาง
各々がこれまで築いてきた軌跡により
ที่แต่ละคนสร้างสมกันมานะครับ
構成されているとも言えるだろう。つまり世界は
ก็อาจเรียกได้ว่าโลกตั้งอยู่บน
軌跡の上に成り立っているとも言える。
วิถีทาง
では仮に
ถ้างั้น สมมุติว่าถ้าไม่มีสิ่งนั้นล่ะ
それらがなくなったら世界はどうなる？
โลกจะเป็นยังไง ผลิตโดย
そう、
ใช่
諸君らが想像する通りだ。
อย่างที่พวกเจ้าคิดนั่นแหละ
この俺が
ระเบิดครับแต่คนนี้จะสร้างโลกขึ้นมาใหม่เองเอาละครับพวกตัวโกงแน่
この世界を作り変えてやろう。
พวกคางูระหรือเปล่าวะ
かつて雨隠れを導き
เป็น ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยนำทาง
夢半ばに散ったペイン。
อาเมงะคุระ
彼の意志を継ぎ、
ได้พ่ายแพ้ไปก่อนที่ความฝันของเขาจะเป็นจริง
力による支配を実現してやろう。
นี่ครับคาถาพ่นไฟครับผม
力による世界こそ本来の世界の姿。
แล้วก็นี่ครับคาถาพ่นน้ำครับ
俺は神となり、力の支配する永劫を作ってやろう。そのためにも
ดังนั้นจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากพวกเจ้า
諸君らの協力が必要だ。五大国の権力を潰し、
ทำลายล้างอำนาจข
五影と
องห้าแคว้น
それによりすがる者どもを消滅させるのだ。
บนใหญ่โอ้อ่านไม่ทันอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับ
各々の活躍を期待している。
ฉันคาดหวังในการ ปฏิบัติในครั้งนี้ ดูสยะยิ้มเด้
さあ、
เอาละ
ゲームを始めようか。
เริ่มเกมกันเลย คู่ปรับขับเคี่ยวตอนที่0นะครับ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนะ แสงไฟอย่างนี้ อย่าบอกนะเป็นซาสึเกะกับนารุโตะสู้กันครับ โอ้ใช่เลยซาสึเกะจริงด้วย เฮ้ย นี่มัน ใช่แน่นอนครับ แสงอย่างนี้สีอย่างนี้ไม่มีใครครับ นารุโตะแน่นอน อ้าวทำไมถึงมาสู้กันใหม่วะ นี่อุจิฮะซาสึเกะ อุซึมากินารุโตะโฮคาเงะรุ่นที่7นะครับผม เฮ้ย ต่างคนต่างใช้จักรกันนะครับกระสุนนุ่นจักรอ้าวทำไมนารุโตะสู้กับซาสึเกะตอนสมัยนี้วะ เอาแล้วครับสู้กันแล้ว มาครับผมมาไม่รู้ว่าสู้กันยังไงแต่เดี๋ยวก็รู้เองนะครับผม อันปักษาเรียบร้อย มา เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโป๊กโป๊กเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวโชว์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 แล้วก็ อันปักษาไป นารุโตะมา ชาร์จก่อนเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระหูกระสุนนุนจักวะ มาครับ มึงเน่าใช่ไหม เราก็เฮ้ยโอ้โหจะพันปักษาซะหน่อยแม่งไม่ทัน มานารุโตะ มึงเหมือนนารุโตะจะถูกควบคุมนะผมชาร์จเหรอ โดนพ่นไฟเต็มมาเฮ้ย เฮ้ยโชว์โชว์โชว์เดี๋ยวโชว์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  พันปักษาครับ เรียบร้อย อ้าวได้ระดับ S ว่ะ เข้าเนื้อเรื่องครับ
こうなったら加減はできんぞ。
ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็คงต้องเอาจริงกันแล้วเอาละครับใช้จักระแล้ว
やはりそう来るか。
เล่นอย่างนั้นเลยเหรอ เนี่ยจักระก้าวหางมาแล้วผมคุรามะ เหมือนนารุโตะจะถูกควบคุมนะครับ แววตาเขาดูแปลกๆนี่ฮะ
あくまで邪魔する気か。
โอ้โห ซาสึเกะสู้กับก้าวหางเลยวะเฮ้ยเดี๋ยว
それが俺の役目なんてな。
เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว โชว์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 แล้วก็ปึ๊บโชว์โชว์เฮ้ย ลืมกัน เดี๋ยวไปไหน เฮ้ยเดี๋ยว โอเค โชว์โชว์โชว์โอ้โห มา หมูอีกไหม โชว์เฮ้ย ลืมกันท่านผู้ชมลืมกัน โชว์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 แล้วก็ โอ้โหแม่งพันปักษาไม่ทันว่ะ มา โอ้ยกันไม่ทันเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ไม่ลุกเลยซาสึเกะมึงก็นอนอย่างเดียวเลย เราก็ใช้พันปักษามา รัวๆเฮ้ย โอ้โหกระเด็นเลยว่ะ เฮ้ยเอาเสียว โดน3ดอกเดี๋ยว แม่งเอ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้โหโดนเต็มๆเลยวะเนี่ย เราซาสึเกะมึงไม่เอาซาสุโนะออกมานะเนี่ยฮะ มึงเหนื่อยแล้วใช่ไหมมึงเหนื่อยแล้วใช่ไหม หลับไปซะมึง เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยโอ้โหยังจะโดนอีกเหรอเฮ้ยคาถาแยกล่างว่ะ เฮ้ย มามึงโอ้โห มึงจะคำรามอะไรนักหนาวะเนี่ย เอาละครับ แม่งจะปล่อยกระสุนสัตว์หางว่ะ มาบีรัวๆในจังหวะนี้ เรียบร้อย ได้บีว่ะ ผมว่านารูโตะต้องโดนควบคุม จริง ผมว่ายังไงก็โดนควบคุมอยู่แหละ เพราะว่าแววตาของนารูโตะมัน สีแปลกๆเฮ้ย นี่ครับ เปิดเนตร เฮ้ยรู้เอาละครับ พันปักษากับกระสุนวงจักรพันปักษา โอ้ เรียบร้อย แสงสว่างแห่งโลกมากมายและวิธีทางที่จางหาย
なんでこんなことになっちまったのか。
ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ล่ะ
始まりは
จุดเริ่มต้น
何でもない小さなことだったんだ。
เป็นแค่เรื่องเล็กๆเท่านั้นเอง โอเคได้เอนะครับผมทำไมอยู่ดีนารุโตะกับซาสึเกะถึงมาสู้กันนะครับผมอ่ะก็ต้องไปตามเนื้อเรื่องกันนะครับไปลุยกันต่อ ย้อนเวลากลับไป อ๋อก่อนหน้านี้นะครับผม คือย้อนก่อนที่ซาสึเกะอันนี้นะครับตอนที่หนึ่งชีวิตประจำวันของพวกเด็กๆ
この葉隠れ到着。
<laughs> มาถึงหมู่บ้าน
これにて任務完了だこれ。
โคโรฮะ คังุเระแล้ว
思ったより早く片付いたね。
มา มิสกิ
まあ
เนี่ย
猫探しくらい楽勝だってばさ。
อุ ซึบากิ โนรุโตะนะครับผม
でもあんた、
อุจิฮะ
引っかかれそうになってたよね。
ซาดาระนะครับผมลูกชายของซาสึเกะนะครับ
そうだっけ？
เอ๊ะเหรอลืมไปแล้วล่ะ
んなことは忘れたな。
都合のいい記憶だこと。
ความจำเสื่อมเป็นบ้าเลยนะนายเนี่ย
コノハマル先生、今日はもう終わっていいんだろ？
วันนี้พอแค่นี้แล้วใช่ไหมครับครู
そうだな。追加任務も入ってないことだし。
อ๋อ ซาบุรุนะผม
そんじゃこれにて解散だってばさ。
งั้นก็แยกกันตรงนี้เลยแล้วเจอกันใหม่นะ
お疲れさんでした。
ไป
あ、ちょっと待ちなさいよ。
เอ๊ะรอเดี๋ยวสิ
それじゃ、このハマる先生。
บายบาย อาจารย์
ああ。
どうしたのよ。
เป็นอะไรไปเหรออะไรเหรอ
何が？
えらく急いで帰ろうとしてたからさ、
ก็เห็นรีบจะกลับไปน่ะมีอะไรงั้นเหรอ
何かあるの？
新しいゲームが届いてるはずなんだよ、うちに。
เกมใหม่น่าจะส่งมาถึงที่บ้านแล้วล่ะ
ゲーム？
เกมเหรอ
なんだ。
อะไรนะ
それって
หรือว่าเกมนินจาฮีโร่นะ
もしかして忍者ヒーローズ？
知ってたか、美月。
รู้จักด้วยเหรอมิสกี้
今、忍界中で大ブームのバーチャルゲームだよね。
เกมเสมือนจริงที่กำลังฮิตในโลกนินจาตอนนี้น่ะ
ああ、あちこち入荷情報を集めてやっと手に入れたんだってばさ。
นี่ไปรวบรวมข้อมูลจากที่นู่นที่นี่กว่าจะได้มาน่ะ
あんたってほんと
เธอเนี่ยชอบเล่นเกมจริงๆนะ
ゲーム好きよ
いやいや、
ไม่สิ
今回はひまわりの頼みでもあるんだよ。
คราวนี้ ฮิมาวาริก็ขอร้องมาด้วยล่ะ
ね。どういうこと？
หมายความว่าไงนะน้องสาว
あれだよ、あれ。
โนรุโตะนะครับผม นี่ฮะ
忍者ヒーローズ
นินจาฮีโร่จัดแคมเปญใหม่
新キャンペーン開催。七代目火影様が若き日に身につけていた
โอกาสทองที่คุณจะได้
スーパーレアな首飾りレプリカが
รับแบบจำลองสร้อยคอสุดหายากที่โคฮังเงะรุ่นที่7ใส่สมัยตอนเด็ก
リアルに当たる大チャンス。今すぐ忍者ヒーローズの世界へ旅立とう。
ออกเดินทางไปโลกนินจาฮีโร่ในตอนนี้ละเอ้ย
お兄ちゃん、
พี่จ๋า
パパの首飾りだって。
สร้อยคอของป้าป้าละ
首飾り？
สร้อยคอเหรอ
母ちゃん、
แม่
父ちゃんってそんなのしてたっけ？
พ่อเคยใส่อย่างนั้นเหรอ
今はしてないけど、
ตอนนี้ไม่ได้ใส่แต่มีช่วงที่ใส่
五代目火影様からもらったものを首に下げてた時期があったはずよ。
อันที่ได้รับจากท่านโฮคังเงะรุ่นที่5น่ะ
ふん、そん時のレプリカってわけか。
แปลว่าเป็นแบบจำลองในตอนนั้นเหรอแต่ว่าไป
つうか、今時のゲーム会社はそんなことまで調べてんのか。
บริษัทเกมสมัยนี้หาข้อมูลถึงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
いいな。
ดีจังเลย
なんだ？
อะไรเล่า
あれが欲しいなら兄ちゃんが手に入れてやるよ。
ถ้าอยากได้แล้วก็พี่จะเอามาให้เอง
本当？
จริงเหรอ
おう、任せとけ。
โอ้ ไว้ใจได้เลย
ってわけで母ちゃん、
เพราะฉะนั้นนะแม่
ひまのために新しいゲーム買ってもいいかな。
ขอซื้อเกมใหม่ให้หิมะได้ไหมอ่ะ <laughs>
それって
นั่นนะ
あなたがやりたいだけじゃないの？
ลูกแค่อยากจะเล่นเท่านั้นเองไม่ใช่เหรอ
違うって、
ไม่ใช่นะ
ひまのためだよ。
ให้หิมะต่างหากล่ะ คือเรื่องของเรื่องมึงอยากเล่นเกมแหละ
ってことがあってさ。
จริง
ふーん。一応ひまちゃん高校ってわけだ。
แปลว่าทำเพื่อน้องหิมะสินะ
まあな、だから仕方なくゲームをやんなきゃいけねえんだよ。
ก็นะก็เลยต้องเล่นเกมอย่างเลี่ยงไม่ได้ แหม อย่างเลี่ยงไม่ได้
なーにが仕方なくよ。
ทำไมจะเลี่ยงไม่ได้เล่า
ニコニコしちゃって。
ทำมาเป็นเสแสร้ง
じゃあ俺急ぐわ。またな、サラダ、ミツキ。
<laughs> งั้นฉันรีบไปละ แล้วเจอกันนะ มิสกิ ซาระละ นี่ครับ
ただいま。
กลับมาแล้ว
おかえりなさい。おかえりなさ
กลับมาแล้วเหรอ
い。
คนญี่ปุ่นเวลากลับบ้านแม่งต้องตะโกนนะ บอกว่ากลับมาแล้วไม่รู้เพื่ออะไร
これが忍者ヒーローズか。
นี่คือนินจาฮีโร่เหรอ
よし。
ดีละ
<laughs> まずは
ก่อนอื่น
ネットワークに接続されてることを確認と。うん、
ก็ต้องตรวจสอบการเชื่อมต่อเครือข่าย
問題なし。お次は
ไม่มีปัญหา
なるほど。ゲーム中の名前を決めなきゃいけないのか。
อย่างนี้นี่เอง ต้องตั้งชื่อในเกมเหรอ
これはまあ、
อันนี้เอาเป็นชื่อตัวเองก็ได้สินะ
自分の名前でいいよな。その次は見た目の選択ね。
ต่อไปก็เลือกรูปร่างหน้าตา คุณซาสึเกะก็ดีเหมือนกันแต่เกมนี้ใช้ตัวพ่อในอดีตเล่นดีกว่า
サスケさんの姿もいいけど、このゲームは昔の父ちゃんの格好でやってみっか。
อ๋อคือจะใช้นารูโตะตอนเด็กเล่นนะครับที่เหลือก็จิ้มจิ้มเลิกไป
あとは適当にポチポチっと決めて。よし、これで準備OK。
<laughs> ดีละ เท่านี้ก็พร้อมแล้ว
そんじゃ思う存分
งั้นขอสนุกให้เต็มที่เลย
楽しむってばさ。ゲームスタート。
เกมสตาร์ท โอ้ เข้ามาเหมือนจะเป็นโลกดิจิตอลเลย
お
โอ้
お、
โอ้สุดยอด
すっげえ。これが忍者ヒーローズのバーチャル世界か。
นี่คือโลกเสมือนจริงในนินจาฮีโร่เลยเนี่ย
あ、
ฮะ โอ้โห โคตรเหมือนจริงครับเป็นได้เล่นนารูโตะตอนเด็กครับผม
おお、ちゃんと父ちゃんの姿になってる。
โอ้ รูปร่างหน้าตาเหมือนพ่อจริงๆด้วยแฮะ
変な感じだけど面白い。
รู้สึกแปลกๆแต่ก็น่าสนุกดีนี่
なんかテンション上がるな。
รู้สึกมีไฟขึ้นมาเลยแฮะ
さて、
เอาละ
まずどこに行って何をしたらいいんだ？
ก่อนอื่นไปทำอะไรที่ไหนดีแล้วเนี่ย นั่นสิ
バトルはどこでできるんだろう。
ไปต่อสู้ได้ที่ไหนมั่งนะ อ้าว เจอสาวสวยว่ะ NPC แน่เลยครับ มีขึ้นหัวแน่
ただし、新しいイベントは始まってないのか？
นั่นนะสิอีเวนต์ใหม่ยังไม่เริ่มอีกเหรอ
現在、
ขณะนี้อีเวนต์ใหม่ยังไม่เริ่มต้นขึ้น
新しいイベントは行われていません。
やってねえのかよ。
ไม่มีหรอกเหรอ
だったら
ถ้างั้น
フリーの任務をやりに行こうぜ。
ไปทำภารกิจอิสระละกัน
あれって
นั่นน่ะ
このゲームのナビキャラってやつかな。
ใช้ตัวละคร Navigator ของเกมนี้หรือเปล่า NPC นะผมเป็นตัวละคร NPC นะ
やあ。
ไง
こんにちは。
สวัสดี
私はナナシ。
ฉันชื่อนานาชิ เป็นผู้แนะนำอีเวนต์ค่ะ
イベントのナビゲーションを行っています。現在、
ขณะนี้อีเวนต์ใหม่ยังไม่เริ่มต้นขึ้น
新しいイベントは行われていません。
ああ、それはいいからさ。
เรื่องนั้นก็ช่างเถอะ
初心者は何をすればいいか
มือใหม่ควรจะทำอะไรดี
教えてくんね。
บอกมาหน่อยสิ
初心者の方は、
มือใหม่กรุณาอ่านคำอธิบายหน้า 13 ก่อนเลย
説明書の13 ページを読んでプレイしてください。
説明書読むのめんどくせえからここで教えてくれよ。
ขี้เกียจอ่านคำอธิบายนะช่วยบอกที่นี่หน่อยสิ โห
初心者の方は、
ขนาดเล่นยังขี้เกียจนะครับ
説明書の13ページを読んで
มือใหม่กรุณาอ่านคำอธิบายหน้าที่
プレイしてください。
13 ก่อนเล่น
いや、だからちょろっと教えてくれるだけでいいんだって。
<laughs> ไม่ เพราะฉะนั้นก็ช่วยบอกให้รู้สักหน่อยก็ได้นี่
初心者の方は、説明書の13ページを読んで
<laughs> มันเป็น NPC นะผมก็จะบอกย้ำไปอย่างนี้นะ
プレイしてください。
んだよ、ケチ。
อะไรเล่า ขี้โกขี้งก
なんで教えてくれねえんだってばさ。
ทำไมไม่บอกกันหน่อยเล่า
知ってんだろ、その13 ページの内容もさ。
รู้ใช่ไหมล่ะเนื้อหาในหน้า 13 น่ะ <laughs> จน NPC คอตกเลย
しつこい。
ตื้อชะมัด
え？
私はイベントのナビをしてるだけなの。
เอ๊ะ ฉันเป็นแค่ผู้แนะนำอีเวนต์เท่านั้นเอง
わかる？初心者の相手は
เข้าใจไหม
私の管轄外。
ผู้ต่อสู้มือใหม่น่ะ อยู่นอกนู่น
お前、なんか態度が。
เธอทำไมดูแปลกๆ <laughs> เพราะนายดื้อด้านไง
あんたがしつこいからよ。つうか、
เดี๋ยวก่อน
あんただけじゃないわよ。
ไม่ใช่แค่นายนะ โลกนินจาในตอนนี้มีแต่พวกปวกเปียก
今の忍界ってゆとりだらけ。人に聞く前に、
ก่อนจะถามใครนะ
まず自分で調べるってことしないわけ。
ทำไมไม่หาข้อมูลด้วยตัวเองก่อนล่ะ
いや、それを初心者にやれってのかよ。
<laughs> คือเรื่องคือขี้เกียจตอบคำถามนะครับ เอ๊ะ จะบอกให้มือใหม่ทำงั้นเหรอ
初心者だろうが何だろうが関係ないし、
จะมือใหม่หรืออะไรก็ไม่เกี่ยว
ただ楽がしたいだけじゃない。
แค่ไม่อยากลำบากเท่านั้นเอง ไม่ใช่เหรอ
いや。
まあ別に、
เอาเถอะ
あんたがどうしてもと言うなら、
ถ้าเธอจะเอาให้ได้ ฉันยอมสละเวลาอันมีค่าของฉัน
私の貴重な時間を削って、
บอกให้เป็นอย่างดีก็ได้
懇切丁寧に教えてやってもいいけど。
ได้ NPC บอกแล้ว
待ったよ。
เข้าใจแล้วจะหาข้อมูลเองก็ได้
自分で調べるってばさ。けどせめて
แต่อย่างน้อย
どこ行けばバトルができるか教えてくれよ。
ก็บอกหน่อยสิว่าต้องไปที่ไหนถึงจะ
これくらいいいだろ。
ได้ต่อสู้น่ะ
あんたって。
ไหนเนี่ย <laughs> เอาจริงมึงขี้เกียจมากเลยนะโมโตะมึงจะเล่นเกมมึงไม่หาข้อมูลเลย
仕方ないわね。
ช่วยไม่ได้สินะ
あんたしつこいし、
นายเนี่ยต้องจริงๆ
特別サービスで案内してあげるわ。
งั้นจะนำทางให้เป็นพิเศษก็ได้
とんでもねえナビがいたもんだぜ。
นี่ Navigator ไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> โอเคเข้ามาแล้วผม
遅い。
สายไปแล้ว
お前がさっさと行くから。
ก็เธอไปเร็วอ่ะ
ここでいろんな任務を受けることができるから、
<laughs> ที่นี่สามารถรับภารกิจที่หลากหลายได้
適当に挑戦しなさい。っ
ให้ลองท้าทายตามใจชอบนะ
てわけで、あとはご勝手に。
งั้นที่เหลือก็ตามสะดวกเลย
ちょっと待った。
เดี๋ยวก่อน อะไรอีก
何？
さっきも言ったけど、
<laughs> เมื่อกี้ก็บอกแล้วไงว่าฉันเป็นมือใหม่
俺は初心者なんだよ。
เพราะฉะนั้นไม่มีการต่อสู้สำหรับมือใหม่บ้างเหรอ
だから、こう、初心者用のバトルとかないわけ？
โอ้มึงเห้ามากเลยนะ
そういうのはないわね。
ไม่มีอะไรอย่างนั้นหรอกนะ
お前、ナビってことは、
นี่ Navigator นะ
このゲームのシステムに深く関わってるんだろ？
แปลว่าต้องมีความเกี่ยวข้องกับระบบของเกมนี้เป็นอย่างดีแน่นอน
だったら、
ถ้างั้น
なんか都合のいいバトルを用意できたりしねえかな。
เตรียมการต่อสู้ ที่พอเหมาะ ให้หน่อยได้ไหมล่ะ
今までいろんなプレイヤーを相手したけど、
ที่ผ่านมาฉันเจอแต่ผู้เล่นมากหน้าหลายตาแต่คนที่กล้าพูดอะไรอย่างไม่เกรงใจเนี่ย
こんなずうずうしいこと言うのあんたが初めてね。
นายน่ะเป็นคนแรกเลย
初めが肝心なんだってばさ。
ก้าวแรกเป็นสิ่งสำคัญไงล่ะ
俺はこのゲームをちゃんと楽しみてえんだよ。
ฉันอยากจะสนุกกับเกมนี้ให้มาเต็มที่ไปเลย
はあ、面倒なやつに絡まれたもんね。
<laughs> ถูกเจ้าตัวน่ารำคาญมายุ่งวุ่นวายซะแล้ว
わかったわよ。
เข้าใจแล้ว
ここで断っても
ถึงตอนนี้จะปฏิเสธไปเดี๋ยวก็คงจะตื้ออีก
またしつこそうだし。あんたに合うバトルを用意してあげるわよ。
จะเตรียมการต่อสู้ที่เหมาะสมกับนายให้เป็นพิเศษ
特別に。
よっしゃ、
ก็ได้ ดีนะ
行ってみるもんだってばさ。
ที่ลองขอดู
んで、
แล้วจะเอายังไงเหรอ
どうすんの？早速始めんの？
จะเริ่มทันทีเลยเหรอ
もちろん
ได้เลย
よろしく頼むぜ。
ฝากด้วยนะ
はいはい。
ก็ได้ก็ได้ โอเคฮะ อันนี้เราจะสู้แล้วนะผม อันนี้ให้เลือกตัวละครเลยว่าจะเล่นตัวอะไรก็ได้นะ เอาจริงผมคิดมานานแล้ว ผมอยากเล่น ผมอยากเล่นตัวเนี้ย จริง ไป มาครับผม นี่จะภาค
戦闘開始。
โนรุโตะภาค
おお、
The Movie นะครับผม
臨場感。
มาครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห เน้นดูดว่ะ อ๋อ
こちらだ。
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เอาโห ระเบิดไฟไปซะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
遅い。
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มา อาจารย์ทาทาชิเหรอ เดี๋ยวดูด้วยก่อน เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห กดไม่ทันนะผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย นั่นแหละ โดนเต็ม โอ้โห ไม่โดน เดี๋ยวชาร์จก่อน เฮ้ย ชาร์จ โดนเต็มครับจังหวะนี้ นั่นแหละ ฆ่าไม่ตายใหญ่ไปเลย นี่ฮะ โอ้โห ใช้จักระไปแล้วครับ นี่ฮะ เป็นจักระลิงลาวานะครับ ว้า
下等生物は下等生物なりに惨めに消えよ。
สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำจงหายหัวไปอย่างน่าสังเวชซะ ถ้าไม่ตายเผด็จศึกครับผม
勝負あり。
เรียบร้อย สู้เสร็จแล้วฮะ
なるほど。バトルについての大体のことは分かったぜ。
อย่างนี้นี่เอง ค่อนข้างเข้าใจเกี่ยวกับการต่อสู้แล้วล่ะ
これで本当に案内は終わり。
ตอนนี้ก็จบการแนะนำแล้ว
いいわね。
โอเคนะ
おう、
โอ้
あとは自分で調べてみるってばさ。
ที่เหลือ ฉันจะหาข้อมูลเอง
ようやく解放されたわ。
ได้รับการปลดปล่อยสักที <laughs> เธอนี่
お前って面白いやつだな。
ตลกดีจัง
は？
ฮะ
なんだかんだで。
案内してくれたし、
ไม่ว่าจะยังไงก็แนะนำและเตรียมการต่อสู้ให้ด้วยล่ะ
バトルも用意してくれたじゃん。あんがとな。
ขอบคุณนะ
変なやつ。
ประหลาดจริงๆ <laughs> เนี่ยเล่นเสร็จแล้วผม
思った以上にすげえゲームだったぜ。
เป็นเกมที่สุดยอดมาก
今度シカダイたちにも教えてやるか。
คราวหน้าบอกให้พวก
お兄ちゃ
ชิคาร่าเล่นดีกว่า พี่
ん。そろそろご飯よ。
ได้เวลากินข้าวแล้ว
降りてきなさい。
ลงมาได้แล้ว
はい、
ได้เลยจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
すぐ行く。
ไปครับลงไปกินข้าว เล่นเกมเสร็จกินข้าวครับ ปวดตาเหรอ
目使いすぎたかな。
ใช้สายตามากไปหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะครับ
父ちゃんは？
พ่อล่ะ
今日はスケジュールがいっぱいなんですって。
เขาบอกว่าวันนี้ตารางงานแน่นมากนะเอ๊ะ
ええ、またかよ。
อีกแล้วเหรอ โอเคครับ ได้ A ครับผม โอเคฮะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกัน EP หน้านะครับผม ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย